น้องเอ้ยเนาะหม้องนี้หลังคาเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบ่ช่างบัดคือ
ป้าขาดหมดเลยเด้ออายเอ้ย
เนาะ
ขาดแล้วบ่ได้เห็นบ่
เออ
ขาดหมดแล้ว ขาดแล้วบ่ได้ราคาเฮือนนี่เล
โอ
ยแต่
้
ตากแดดกับไปพุ่นหมดตากอันนั้นป้า
มามื้อนั้นยัง ลมพัดบ่อ้ายนี่นะ ลมท่วงบ่นี่นะ
โดย ลมพัดอันนี้ยังบ่ทันมัดโอ้เกือบสิหมดแล้วบาดนี้
ป๊าโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ขาดไปแล้วอันนี้เนาะ
เกือบสิหมดแล้วนี่ขาดแล้วเบิ่งเดียวนี่บ่มีเลยเด้อเฮ้ย
โอ้
ป้า
เออคันยามฝนนี่พอแห้งแน่หน่อยเนาะ
โอ้ยยามพรตายคักแล้วเห็นบ่
นี่พี่น้องเอ้ย
ขาดแล้วเด้บ่พอน้ำแบบนี่ทางพุ่นมันแห้งตายหมดทางพุ่น
ป๊า
อันนี้ทางนี้แหละกิน
ทางนั้นมันแห้งหมดเลยเนาะ
ปกติ
ปลาโตเนาะพี่น้องเนาะโอ้ปลาแห้งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ปลามาแต่ทางใดเด้นี่เนาะโอ้เพิ่นตากแห้งไว้เนาะ <laughs> มุดตึกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนเดินทางเข้ามา หาอ้าย คำไวพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางเข้ามาหาทางแม่ตู้พันธุ์พี่น้องเอ๋ยก็มีโอกาสไล่แวะเข้ามาหาทางอ้ายคำใบพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าบ่ได้เข้ามาหาอ้ายเพิ่นแต่โดนแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสเข้ามาอีกสบายดีเด
สบาย้ดีสบายดี
อเนาะ
อายเอ้ย
โต อย่างเด้ได้ขนมมาทางไหนเด้บัดนี้เนาะ เออ ขนมเพิ่นซื้อมาต้อนบ่
โดยเขาซื้อมาตอน
อ๋อขนมเพิ่นซื้อมาต้อน
โดย
โดย
เขาซื้อมาตอน
<laughs> ตัวพี่น้องเนาะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเนาะ
โดย
เรียงกันซอยร้อยอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขออนุญาตได้เด้อใส่ไมค์ก่อนเนาะ
โดย
ตัว ไปเสริมหล่อมาบ่อ้ายมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัดผมมาใหม่บ่
โดย
<laughs> ยังบ่ทันไปเฮ็ดเวียกเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ยังบ่ทันไปเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ไว้อันกระเป๋าเสื้อก็ได้อ้าย นั่นแหละเนาะ ได้เงินมาใช้อีหละนะไผเอาเงินให้เจ้า
เขามาตอน <laughs> เขามาตอนเมื่อกี้นี้
อ๋อ โดย
จุด
<laughs> พากันเฮ็ดหยังเด้มื้อนี้เนาะ
เลยอันนั้นตัดพื้น
ตัดพื้นอยู่ไสน่ะอ้าย
โดยมาหากมาตัดพื้นอยู่พุ่น พื้นยังอยู่ป่าพุ่น
ผู้ยังอยู่ป่าพู้
โดย
ยังบ่ทันเอามาบ่
โดยยังทันมา
อ๋อไปตัดพื้นมาลงเตาเนาะ
โดย
เผาถ่าน บ่ได้
ชื่อไปแดกแป้งนัวคือกัน
ขายซื้อบ่ได้แป้งนัวได้เนาะใช้จ่ายในครอบครัวพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อยู่ดีๆไหมลูก
นั่งดีๆได้ล่ะเด้อบ่ดื้อเด้อ บ่ดื้อป้าลุงเพิ่นบ่แพงเด้ผู้เด็กน้อยขี้ดื้อเด้อ
ลุงบ่แพงเด้แม่นแหละลุงบ่แพงก็อย่าดื้อได้ใจเออ
เอ อ โดยคำว่าเจ้าอยากเด่นก็ผู้ใดไปเล่น เด่นก็ได้ออกไปเล่นก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
คำว่าอยากเด่นก็จะว่าเพิ่นนั่งอยู่นี่เพื่อคุยกันแล้วจักหน่อยสิเพิ่นสิเมื่อยแข้งเมื่อยขาซะก่อนได้เนาะ
โดย
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เข้ามาหลายมื้อเติบเนาะอ้ายเนาะ
โดยลายมือเติบ
เป็นจั่งใดซะข้าวน้ำจำปาเนาะยังคือเก่าอยู่บ่
โดย ยังอยู่แต่ ยังประมาณ5โลยังอยู่เด้
ประมาณ 5โล
ประมาณ5โล
เออยังประมาณ5 โลเนาะ
ตามมา โดย
ตั้งแต่ที่ว่าแสนซื้อมาให้ตอนนั้นพุ่นแหละเนาะ
โดยแต่มื้อนั้นแหละ
เออ โดยก็พอถือว่าได้บรรเทา
อืม
โดนเติบอยู่เนาะ
โดยเข้าใจ
โดนเติม
<laughs> ทางเอื้อยเลยซะเป็นจั่งใดเฮ็ดหยังซุมื้อนี้เจ้า
โดนเติบอยู่
มีแต่อันนั้นพานั้น ผัวไปตัดฟืน <laughs> โดย
อ๋อตัดฟืน โดยทางอ้ายเพิ่นก็ ตัดฟืนลงเตาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปยามคือเก่าบ่เดี๋ยวนี้
ยามกลางคืน
โอ้กลางเว็นมาก็เรานอน
นอนพักแน่
พักผ่อนแหน่แล้วก็จั่งต่อไปอีกเนาะ
พักผ่อนแน่ โดย
ก็เฮ็ดเวียกในอื่นนำบัดนี้เนาะเรานอนอิ่มแล้วก็
โดย
แจ้งเลยบ่อ้ายเนาะแบบเราทอดแจ้งเลยบ่
บ่ได้แจ้งคือกันน่ะ11โมงนอน11โมง นอนถึง4โมง
อ๋อ โอ
4 โมงก็
้คิดว่า
ถึงเช้าเลย
แบบเราไปยามแบบจนแจ้งเลยซี้อะนะ
บ่เขาบ่ได้
มีเวรกันบ่หรือว่าแนวใด
เขาบ่ได้ว่านะเขาบ่ได้ว่าให้แจ้งนะ
อ๋อเราไปเบิ่ง
แบบเบิ่งธรรมดาตื่นก็กวดกาเบิ่งนี่นะ
ไปเบิ่ง อ๋อแต่ว่าเรานอนอยู่พุ่นบ่
โดย นอนก็นอน โดยนอนอยู่พุ่นเลยเด้
นอนอยู่พุ่นคือเก่าแต่ว่าเรา ยามอยู่พุ่นแต่ว่าเราก็นอนอยู่หั้นคือเก่า
เว
เออ
ลายามอยู่พุ่นก็นอนอยู่พุ่นเลยเด้
เออ
นอนอยู่พุ่นยามอยู่พุ่นเลย
เอ อแนวนั้นบ่
6โมงจังมา6โมงเช้ามา <laughs> มาพี่โดย
อ๋อ 6โมงจั่งมาเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ทางน้องๆเพิ่นเนาะ <laughs> พากันอาบน้ำอยู่ไสแต่ละมื้ออันนี้
นี่คอนาบคอนำอันนั้น เจนี่แหละ
ขอน้ำนำเพิ่นนี่บ่
โดย
เออ
เจก็เวลามือใดมามือ้ใดมีในอันเจคอนั้นได้
โอ โดยอ้าย น้องคือเห็นอ้ายเลี้ยงกบบ่
โดย
ไปเปิดเบิ่งให้ได้บ่
เรื่องกบ
เปิดให้บ่าวแสนเบิ่งดูหาว่ายังบ่เคยฮะ
ก็ได้ ก็ได้บ่เป็นหยัง
มันบ่ไปบ่ พาไปเบิ่งดูหาอ้ายบ่เคยเห็นจักเทื่อนะอ้าย
<laughs> ไป
พี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งกบเพิ่นก่อนเพราะว่ามา หลายเทื่อแล้วแต่ว่า ฮู้แต่ว่าอ้ายเพิ่นเลี้ยงกบหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า โอ้หญ้านี่เกี่ยวไว้บ่นี่นะเกี่ยวไว้มุงเนาะ
โดย โดย
เปิดอยู่ไสอ้ายอันนี้ เออไสเปิดอยู่หม้องใดเวลาอ้ายเกลืออาหารนี่เกลือแบบใดอันนี้น่ะ เปิดอยู่หั้นบ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ อันมุงผ้าสแลมคักแน่เนาะ
โดย
อ๋อเจาะอยู่นี่บ่เบิ่งหาว่าแสนช่องมึงอยู่หา
โดย
กล้องเขาจ้องเข้าไปกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใส่กบมันหมดนะมันหมดมันลงน้ำเลยบ่
ใช้ เบิ่งว่าแสนสิป้าก่อนนะป้าปล่อยอยู่หา
มันบ่มีน้ำมันน้ำบ่มีอันนั้นบ่มีแนวเกลือมันเกลือขึ้น
อ๋อ
มันขึ้นนี่บ่
มันลงหมดเลย
นี่คือ อันนี้คือเงียบเลย
โอ้คืองามแท้อ้ายใบอันนี้น่ะ
ใบเย็นเนาะ เย็นได้ใบตัวนี้เด้
พี่น้องเอ้ยใบอันนี้อันใด
เออเย็นเด้เย็นกบเย็น
กบเพิ่นมักอยู่ได้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
เอามาแต่ปลูกใช้อ้ายนี่เอามาใช้ปลูก
นี่กบนี่เห็นบ่
ใช่ๆ
นี่ ไปเลยเด้นี่
จักตัวอ้ายเลี้ยงโอ้นั่นบ่
นี่ <laughs>
<laughs> มันอยู่ตามเหิบเนาะ
เออตามมือ ก็หมดลงแน่ ลงแต่ปืนนี่นั่นแหละ
เลี้ยงกบเลี้ยงหยังพร้อมใดพี่น้องเนาะซอกเบิ่งก็บ่เห็นกบมันบ่สุดนั้นยังหลายเด้ออ้ายเด้คือว่าเพิ่น
มาสิบ่จักเลยได้
ฮะ
นี่กบบ่ใช่
มีกบแล้วบ่ <laughs> สวัสดีเด้อเนาะ
กบบ่ใช่
มีกบแล้วบ่จิตเอ้ย
กบ
บ่ได้ว่าตำรวจบ่ได้จบบ่
เออบ่ได้จบกบเลย
มีได้บ่จิตเด้เห็นบ่
ยังบ่ทัน
ผู้เขาบ่อยู่น่ะบ่คนมาตัวนั้นนั่นบลาบลาบอยู่เด้
มันลง
เดี๋ยวจังใดก็พุ่นละ
โอ้ตกใจเลยเนาะ
โดย
กบหลาย
มาแต่หึงบ่ได้จัก
บ่รู้จักมีกบบ่บ่จิตคือว่าเพิ่นเลี้ยงอิหยังเนาะ
ฉันบ่จิกกะจี้ใช่แล้วนี่
จะคนเรียก
เนาะ
บางเทื่อก็เขาลิ้นเนี่ยเนาะบางเทื่อก็เขา
เพื่อครับ พอได้ตัวสองตัวเนาะ
โดย
พอได้แก้ไข
พอได้แก้ไขเพิ่นว่า
โดยไข่ๆ2-3โตแล้วแหละกิน
เรียกยักเดือนแล้วอ้าย
กบยังไงกบพันหรือกบนา
กบพันแล้ว
กบพันเนาะแหละเนาะ
กบพันแล้ว
ส่วนหลายมีแต่กบพันพี่น้องเอ้ย
โดยกบพัน
ไปวะมันเพิ่นเลี้ยง
เอาเจ้าเฮ็ดบ่ดีเนาะเจ้าเฮ็ด
บ่ของเจ้ากบนาแต่กบนานี่มันบ่กินหัวอาหาร มันกบนี่เดี๋ยวบ่เหลือนี่
บ่ กบตัวนี้ก็กบนาก็กินคือกันเด้
กินถ้าว่าเฮาซื้ออันลูกมันเพิ่นน่ะแต่ไปจับมาเลี้ยงโดยตัวเองนี่บ่กิน
เอ
บ่
อบ่กินหันลูกอัน
มันต้องขั้นเริ่มต้นซะก่อนเนาะต้องมี
แต่มันต้องให้มันลึง
เรื่องก่อนเนาะ
เออลืมก่อนจึงกินมันเห็นหมู่กินก็กินคือกัน
เพราะว่า
คล้ายๆมันลูกมันก็กินแต่มัน
คนในนาบ่ต้าน่ะสอนตั้งแต่เป็นละหวกบ่แซน
บ่
โดย
คนเฮ็ดพามันก็ใหญ่มาแล้วก็ตัดหางตัดหยังตัวใหญ่ก็กินกันเองแล้วก็
นี่กบนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
จอยแอลกิ้วแอลยังไปบ่กินแล้วว่าแบบเพิ่นเคยอยู่ตามธรรมชาติ
พี่น้องเอ้ย ครับบ่แซ่นมาบ่มาแต่ตอนนั้นก็เห็นอยู่ว่าอ้ายเลี้ยงกบน่ะบ่ได้มาส่องเบิ่งอะนะได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าเลี้ยงกบว่าซั่นนะ
<laughs>
หลายเติบได้เนาะเบิ่งเนาะ
โอ้มันลงเด้
มันลง
เจ้าเลี้ยงจักร้อย
บ่ได้เปลี่ยนน้ำเป็นหยังบ่อ้ายนี่น่ะ
สาม
300
ไปเด้อ
เอาไปใช้บ่จิตน่ะ
บ่ได้เลย
ไปนำบ่บุญเผยก่อน
เอาไปเฮือนไปตู้พันบ่
โอ้เพิ่นยังถ่าย
โอเคโอเคเนาะ
เด้อสวัสดีสวัสดี
เดี๋ยว ถามทางอ้ายเพิ่นก่อนบ่ได้มาแต่โดนเลย ไปบัดนี้เนาะพี่น้องไป
แต่ว่าเพิ่นลืมบ่าวต้าแล้วจัก
หือ
บ่าวต้าเข้าไปเบิ่งในคลิปเจ้าอยู่ตอนนี้เพิ่นลืมชื่อบ่าวต้า
บ่ได้ลืมบ่ได้ลืม
บ่ลืมเนาะอ๋อ
<laughs> ลืมจื้อจังจื้ออยู่บ่ตา
แต่ว่าอ้ายเพิ่นนี่มาเทื่อใดก็เสื้อตัวเก่านี่เด้ว่าตายเนาะสีส้มนี่พี่น้องเอ้ย อ้ายบ่ได้มีเสื้อแขนยาวอิหยังเปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนบ่
บ่อันเสื้อกลางเว็นมีแต่ใส่ตัวนี้แหละมันบ่มีลายเด้
อ๋อ มันบ่มีหลายตัวเนาะ
เออบ่มีลายโต
เนาะโอ้ดีๆเลย
<laughs>
มีเสื้อติดรถมานำพี่น้องเอ้ย ป้าโตเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยป้าโตมาพี่ก็นานพักเพิ่นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยนานพักนานหญ้าเพิ่นก็
นี่แหละเห็นไหมเอ้ย
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ขาดเคินน้ำเด้อผักแบบนี้เด้
ครับ
บ่ขายเลยได้นี่
บ่ได้ขายเลย
มีแต่กินกินกะบ่พอน้ำแบบนี้ทางพุ่นมันแห้งตายหมดทางพุ่น อันนี้ทางนี้แหละกิน
ทางนั้นมันแห้งหมดเลยเนาะ
<laughs> ปกติ เฮาปลูกเฮาได้ขายน้ำแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ขายเลยแบบเป็นหยังบ่ได้ขายน้ำบ่เพียงพอตาย
โอ้แต่ก่อนนี่เคยได้ใช้เข้า
มันจักเพเลยเด้
ทางใด เข้าทางใดนี่อ้าย
จักเพแล้วจักอันนั้นดึงอันนั้น
อ๋อพี่ว่าประตูเพิ่น
ดึงน้ำมันเพเลยเด้
ใช้ไม้บ่สิมาเฮ็ดเตาอยู่นี่แถวนี้บ่
บ
พุ่นบ่พุ่่นบ่เตา
พูน
เตาอยู่ใกล้หนองพุ่น
นี่
เอาหม้องใกล้น้ำบ่
นี่บอนนี่เนี่ยใกล้ๆนี่เด้
อ๋อเตานั่นบ่โอ้นั่นบ่
มันตามพุ่นเด้ นี่แหละเห็นบ่
คอกหยังซะอ้ายนี่คอกไก่บ่
เขาไก่
คอกไก่เนาะ
โดยนี่แหละเฮาจะเฮ็ดอัน
นี่เด้
ผักกินแต่มันบ่มีใด บ่มีใดดึงน้ำก็เลย เอาแต่สู้แห้งตักมันบ่ทัน
ตักเอามันหดมันบ่ไหวเนาะอ้ายเนาะ
มันบ่ทันบ่ไหวก็เล
โอ้ทางนั้นก็เป็นคูเป็นคูอยู่นี่
ยตายเห็นบ่ผู้ตายก็ตาย
ป๊าแต่ก่อนก็ปลูกอยู่แถวนี้บ่นี่อ้าย
ทางนั้น กระต่ายบ่มีน้ำผัก
<laughs>
พอได้เก็บอยู่เด้ผักตัวนี่แถวนี้ผักตัวก็เลยตาย
แต่ก่อนน่ะเคยมาปลูกอยู่แถวนี้เนาะแต่ว่ามันน้ำบ่ถึงบ่ทั่วบ่ทันแหละมันตายเบิดพี่น้องเอ้ยนี่
บ่ทันน้ำ โดย น้ำ ตายหมดบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำเนาะพี่น้อง
โดยน้ำมัน
คือว่าแหล้วเฮาการเฮาปลูกผักปลูกหญ้ามันก็ต้องได้พึ่งน้ำเนาะ
แม่นต้องมีน้ำ
ผักหอมเจ้าก็งามอยู่เดะเหมาะกับสมเด้ใส่กับอัน
เห็นบ่นี่
นั่นนี่ เป็นกอเป็นกออยู่เนาะ
มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องเด้อนี่นะสิตายมันเด้ มันบ่มีน้ำน้ำบ่เพียงพอ
โดย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำอาทิตย์หนึ่ง
ผักหอมเป็นกอเป็นกออยู่เนาะ
โดย น้ำอาทิตย์เทื่อหนึ่งขึ้นแต่นองพุ่น ก็เลยมันบ่ทัน ยามนี้ยามแดดซ้ำ
โดย
<laughs>
ยานางก็หลายนะแถวนี้เนาะ
โดย
คักอีหลีพี่น้องยานางก็
ยานางหลายอยู่ยานาง
ผู้คนนี้ก็จะไปเก็บยานางกับบ่นี่
ตัวนี้
<laughs>
เห็นบ่ตัวนี้นี่หลายเด้เฮาปลูกเนี่ย
บ่
ประมาณ40ต้นเนี่ยตายหมดเลยนี่
บ่มีน้ำเนาะ
บ่มีน้ำมันตายหมดเลยนี่แถวนี้ก็มี
ยากนำน้ำเด้พี่น้องเนาะเราปลูกผักก็
มักหงหมดหั่น โดยบ่มีหยัง
โอ้พี่น้องเอ้ยเอ้าอ้ายบัดเพิ่นปลูกเครื่องเพิ่นแล้วซะอ้ายเราเอาน้ำรดแบบใดซั้นน่ะ
ฮะ
บัดเราปลูกผังเครื่องเพิ่นน่ะเด้
แต่เวลา แบบเครื่องน้องๆอันนั้น ด้นจังตายเครื่องสมมุติว่ามักมีมักขยับด้นจังตายสมมุติว่าเขามาเดือนละเทื่อเขามาหดเด้
อ๋อ อ๋อ มันบ่คือเครื่องเราปลูกจั่งซี้เนาะ อื
เดือนละเทื่อเขาคันเรามาเรายืมปูมเขา
ม
ปูมน้ำเด้
มันก็
กะเขาให้ก็เขาให้เฮาเอาไปลงนี่นะเขาให้
อื
เฮาบ่กล้ายืม
ม
<laughs> เฮาบ่กล้ายืมของเขา
<laughs> แม่นๆๆอ้ายเนาะ
แบบลาว เจ้าของดินน่ะเรากล้าเด้เรา
เอ อโดยๆ
เป็นลูกเคย
ป๊าพี่น้องเอ้ยเนาะหม้องนี้หลังคาเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบ่ช่างบัดคือ
ป้าขาดหมดเลยเด้ออายเอ้ย
เนาะ
ขาดแล้วบ่ได้เห็นบ่
เออ
ขาดหมดแล้ว ขาดแล้วบ่ได้ราคาเฮือนนี่เล
โอ
ยแต่
้
ตากแดดกับไปพุ่นหมดตากอันนั้นป้า
มามื้อนั้นยัง ลมพัดบ่อ้ายนี่น่ะ ลมท่วงบ่นี่น่ะ
โดย ลมพัดอันนี้ยังบ่ทันมัดโอ้เกือบสิหมดแล้วบาดนี้
ป๊าโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ขาดไปแล้วอันนี้เนาะ
เกือบสิหมดแล้วนี่ขาดแล้วเบิ่งเดียวนี่บ่มีเลยเด้เฮ้ย
โอ้
ป้า
เออคันยามฝนนี่พอแรงแน่เนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยยามพรตายคักแล้วเห็นบ่
นี่พี่น้องเอ้ย ป๊า
ขาดแล้วเด้ โอ้เบื่อยมันเนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
นี่แหละอดทนเอา
หลังคุมหลังคาเพิ่นนี่ก็ยังสังกะสงกะสีเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันได้มีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวโธ่พากันกินข้าวกินน้ำกันยังมื้อนี้ได้หยังกินมื้อนี้
ยังบ่ทันกินพ่อแม่มีแต่ลูกกินก่อนเมื่อกี้นี้ลูกกินวับวับ
อ๋อ พ่อแม่
<laughs> พ่อแม่ยังบ่ทันกินซ้ำจักสิกินห้ยังบ่ฮู้
เอ ย บ่มีแนวกินแน่เนาะอ้ายเนาะแต่ละมื้อก็เนาะ
โดยบ่มี
จักสิกินอิหยังเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่เลี้ยงกกเลี้ยงไก่นำบ่นี่กะ
โดยกะไก่เฮามีแต่ ห้าโตแต่ไก่ตัวนี้มันมาซุมกัน
มา อ๋อ
ไก่ มาแพงพอแพง
คอกหยังซะอ้ายน่ะคอก
ไก่เฮาใส่ไก่
ไก่บ่น่ะ
ไก่ห้าโตใส่อยู่ในหันแต่
ไก่ห้าตัว
นี่ฮะปล่อยเลยเด้
มีฮอดประตูเพิ่นบ่นี่น่ะ มีฮอดประตูพู้
นี่ประตู
มีขังไว้อยู่บ่นี่
เฮา บ่ได้ค้างในนี่กลางคืนก็ให้มันนอนอยู่นี่นี่นะ
โอ้ประตูเพิ่นก็ไม้แผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เวลาเฮา <laughs> เดี๋ยวเฮา
โอ้คักอีหลีเด้อประตูเพิ่นก็เนาะ
กลางคืนเฮาล็อก <laughs> ก็ล็อก
เออย้าน
ยันคนนี่แหละยันคนเฮา
มันคนลักบ่ โอ้โอ้คอกเพิ่นก็พอดีแบบเฮ็ดอุ้มตุ้มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พอดีได้คันลายนี่โอ้ยเต็มเนบฉันสิกิน
เออเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้ไก่ยังมีขังไว้อยู่เด้นี่เนาะ
โดย
<laughs> เออคักๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็
นี่อยากตัวนี้แหละอยากมุงนี่เด้
อาสิเห็นใบมุงบ่นี่น่ะ
นี่ ตัวนี้มุงตัวนี้เลยนี่มุงยามฝนตกเด้
เอ อ
นี่ยังบ่ทัน
อันนี้หญ้าอยู่แถวนี้มันเกิดขึ้นน่ะเราเกลี่ยไว้เนาะ
โ
เราก็ไผเอาแม่นบ่
ดยไผเอา
เออเก็บ หญ้าแถวนี้แหละพี่น้องเพิ่นก็ได้เนาะ
เกี่ยวเอา
เก็บนิดเก็บน้อย
แน่ต้นนี้ก็ขาดมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เลยขาดตัดใหม่
เออพันธุ์ไม้มันหักบ่
มันหักเลย
เอ อโดยพี่น้องเอ้ยอันนี้ธงหยังซะอ้ายนี่อ้าย
ขาดมื้อนี้แล้วนี่ ฮะ
ธงหยังนี่ธงกาแฟบ่
ทงหามาแต่พุ่นจักทงอันทงจี้นี่แหละ ธงจีเจ้าดินนี่แหละหามาเฮาอยากเฮ็ดผ้าอัดตัวนี้เด้
อ๋อเอามาเฮ็ดผ้าบ่นี่น่ะ
แต่ยังบ่ทันเฮ็ด บ่สมมุติว่าเฮาอันนี้มีไม้นี่เด้มีใบตัวนี้ทาบคือเฮาเฮ็ดอันใบ้ไม้นี่เด้
โอ แบบคือเราใส่หนีบใส่ผ้านี่บ่
เอ อได้แมบ
อ๋ออันถุงยางบ่แม่น
สิพานี่แหละ ยังบ่
ถุงกาแฟ
ธงกะเพ เออธงกะเพ
พี่น้องเอ้ยเนาะถุงกาแฟนี่เพิ่นเก็บมาไว้เฮ็ดผ้าพี่น้องเอ้ยเนาะเราเอามาหนีบเรามาสานผ้ากระต่ายแล้วก็หนีบเข้าไปเนาะ
โดย โดย
เอ
นั่นแหละ
อ พอได้มาบัง
โดย
ฟ้าบังฝนบังแดดบังลมเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
นี่ นี่จะเฮ็ดแบบนี้แหละนี่
แบบนี้ถ้าเราใช้สองแผ่นเอาเนาะ
เห็นบ่ เออ
เราก็หนีบไว้เนาะ
เห็นบ่ใบไม้ใบไม้มันไปหมดแล้วเด้นี่
<laughs> เป็นหูกระโปงกระเปงอยู่เนาะ
<laughs> ก็วิ่งแล้ว
<laughs> โอ
เวลาดัง้ไฟมันบ่อัดแล้ว
ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสุดๆอีหลีก็คือหลังคาอ้ายแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มี
โดยตัวนี้แหละสุดๆโอ้จำเป็นแล้วตัวนี้ สุดๆอีหลีแล้วตัวนี้
ก็คือยามฝนนี่พอแรงพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้วเนาะ
เจ้า
แต่ว่ากะลาดนี่เป็นจั่งใดอ้ายเพิ่นบ่คือบ่เอาไปขายจั่งใดอันนี้น่ะเพิ่น
กะ
ของอ้ายเองบ่หรือว่าของเพิ่น
ของเฮาเอง แต่เฮาก็สิตกลงมื้อนี้แหละสิไปก็เลย ชุมอายมา ก็เลยหยุด
อ๋อ
<laughs> ว่าหยุดก่อน
หยุดก่อนตอนแรกว่า
ก็เลยเฮาสิไปได้เฮาสิไปแล้วเฮาเลิก
สิ
พันไม้เฮาพักหน่อยหนึ่งเฮาจะกินข้าวก็สิไป
อ๋อตอนแรกว่า
ขายตัวนี้
เอาไปขายนี่อ้ายเอาไปขายแบบใดอันนี้เอาไปขายได้ใดอันนี้
ขาย
ไปเทื่อละอันบ่เทื่อละมัดบ่หรือว่าแนวใด
บ่แบบเฮาไปยืมรถเขานี่รถเฉลงเขานี่เฮาสิ้เอาไปครึ่งหนึง
โอ
นี่นะ
พอว่าได้เงินมา
ครึ่งหนึงเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนสิหมดขายแล้วก็เอาอีกนี่นะ
อ๋อบ่ได้ก็เราขายแล้วเอาเงินเทื่อละน้อยเนาะ
โดยแต่นี้ยังบ่ทันเลยบ่ทันขายจักเทื่อเลย
อา โอ้คือเก็บสะสมไว้นี่ตลอดแล้ว
โดย
โลหนึ่งเท่าไหร่ก็เพิ่นขายอ้าย
โลนึงอ่ะ เก้าเก้า เก้าหยังเขาเอิ้น
9,000
900 โดย
900 900กีบเรานี่
900 บ่ฮอดพัน 900 เกตโดย
บ่ฮอดพัน โลหนึ่ง900กีบเนาะ
โดย
โอ้โลหนึ่ง900กีบ
900กีบกะเฮาคิดกัน
อ๋อ
ขายกะ พอได้เป็กเนาะพอได้ปลาแดก
ถ้าว่าโล ละพันเรายังไล่แล้วเนาะ5โลก็5,000สิโลดเนาะ
เออนี่อันนี้
10โลก็ 10,000สิโลดเนาะ
โดยนี่ยังบ่ฮอดอยู่
นี่ มัน <laughs> บ่ฮอดบัดนี้เนาะ
<laughs> ยังบ่ฮอด900 ยัง100
เออ
ยังกีบหนึ่งจังฮอดพัน
<laughs> โดย เอาบ่เป็นหยังเก็บนิดเก็บน้อยไปเนาะอ้ายเนาะ
โดย
พอได้ใช้จ่ายในครอบครัวแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทาง อันอ้ายเพิ่นก็สู้ซนมาพอสมควรพากันอาศัยอยู่นี่แต่ล้นแหละพี่น้องเอ้ย เอ้ยมานั่งอยู่พี่ก่อนเนาะ <laughs> บ่มีที่มีทางอยู่เพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
อ้าวไปไสบัด
บ่ได้ขึ้นไป เยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าแนวใด
ไปอันแม่เมียไปปีกายนี่เด้เอาไปแล้วปีกายเฮาบ่ไปเฮาอยู่นี่แหละ
อื ม อยู่ไปเนาะเมือพู้นก็บ่มีได้เฮ็ดคือเก่าเนาะ
เออ โดย
คันถ้าว่าเราเมือก็คันว่ามีไร่มีนายังว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย
พอได้อยู่ได้กิน ได้กินพี่น้องอันนี้เมื่อแล้วก็บ่มีเวียกงานเฮ็ดคือเก่าเพราะ เฮาก็อาศัยอยู่นี่แล้วก็เก็บเครื่องหั้นเครื่องนี่ขายเนาะ
โดย โดยแนะนำแหละ
มันใกล้สวรรค์นะพี่น้องเนาะใกล้ในเมืองแล้วก็พอได้ขายเนาะไปหั้นไปนี่ซี้นะ
โดยอันนี้ก็ทางนี้กระปุกกระป๋องอยู่นี่ <laughs> โดยเก็บ
โอ้ไปเก็บมันมาบ่น่ะ แม่นเบิดบ่อยู่หั่นน่ะอ้าย
โดย
ใช้มันเป็นจั่งใดน่ะ
<laughs>
ตีเบิ่งน่ะ
มันก็เลาะนั่นกองเบี้ย
กระปุกกระป๋องนี่เห็นบ่
อ๋อกระโปงกาแฟเพิ่นก็เอาบ่อ้าย
นี่ๆเอา
กาแฟเฮามาคัดต่างหากบ่หรือว่าแนวใดนี่น่ะ
บ่เนี่ยแบบ ตัวนี้ก็ขายไปเลยแหละ
เออสั่งกิโลขายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออเห็นตามหุ่มตามทางเก็บมาโฮมไว้กันไว้เนาะ
แต่ยังบ่ทันขายคือกันแต่ขายหมดเลยนะยัง
มี เก็บโฮมไว้ก่อนเนาะ
โดย
เก็บโฮมไว้ก่อนแต่เฮาได้หลายแล้วเฮาจั่งขายทีเดียว
โดย
มันก็ได้เงินหลายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ใช้จ่ายถ้าว่าเฮาขายเล็กๆน้อยๆมันบัดบ่พอสิบ่จื้อบ่จุบเนาะว่าหยังกันเนาะ
โอ้บ่แม่น บ่พอแนวสิซื้ออันนั้นอันนี้ <laughs> คันน้อยแม่นแหละ
<laughs> เออโอ้ยเอาสู้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาเด้ออ้ายเด้อบ่ใช่บ่ได้มีหยังมาต้อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โดยโดยโดย
มาเยี่ยมมายามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดตเบิ่ง
โดย
ถามไถ่ทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะเรื่องราวก็คือบ่แสนเคยถามทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นเป็นคนมาแต่ทางเซโปนบ่
เมื
เมืองนอง
องนองเมืองพีน
มาแต่ เมืองพีนเมืองนองพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาแต่พุ่นมาอาศัยพักเซาอยู่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเรื่องหม้องอยู่หม้องเซาอ้ายนี่ก็เพิ่นอาศัยอยู่ดินดอนตอนหญ้าของเขาเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอาศัยเขาเจ้าอยู่ถ้าว่าท่านใดอีตนสงสารคิดเห็นอยากซื้อดินซื้อดอนให้เพิ่นก็
โดย โดย
ทางบ่แสนก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เจ้า
เอาได้เด้อเงิน50,000เนาะพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินได้เด้อ
โดย โดยโดยโดย
บ่แสนก็บ่ได้มีหยังมาต้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยขอบใจขอบใจ
<laughs> มาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ
เจ้าอวยพรเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งให้
โดย
ร่ำให้รวยเด้อ
ร่ำรวยเด้อ
โดยทางอ้ายคือกันน่ะเนาะ
หยัง โดย
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้อ้ายเนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
คิดเห็นเนาะ ทางครอบครัวเฮาพี่น้องเอ้ยให้มีผู้สดผู้ช่วยเข้ามาเด้อเนาะอ้ายเนาะเรื่องที่พักที่เช่าหม้องอยู่อาศัยเนาะ
โดยโดย เจ้า
พี่น้องคือความใฝ่ฝันตอนอ้ายเพิ่นตอนนี้ก็อยากได้อยู่บ่เฮือนอ้าย อยากได้อยู่บ่ดิน
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่
ดินเฮือนโหก็ยัง <laughs> โอ้ยนะพี่น้องเนาะ
<laughs> อยากได้อยู่
บ่กล้าฮอดเว้าผู้ใดอ้ายเพิ่นว่าเนาะ <laughs>
เพื่อนก็อยากได้ดินก็อยากได้แหละว้าว
<laughs> อยากได้อยู่แล
บ่กล้าฮอดเว้าผู้ใดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
้ว แต่ย้อนบ่กล้าว่าบ่มี <laughs> บ่มีหยังสิบ่กล้า
<laughs> แต่อยู่แบบนี้ก็ยังบ่แฮงไงเนาะ
โอ้ยพอแห้งอยู่นะ
อยู่แบบนี้ก็ยังสิบ่ไหวแหละพี่น้องเอ้ย
บ่ว่า
นี่
<laughs> ตอนนั้นมันก็ยิ่งใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาตอนนั้นแหละอ้ายเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อในบ่ใส่มาเยี่ยมใหม่เด้อเนาะสำบายดีอ้ายเอ้ย
โดยโดยโดย
เด
สบายด
โดี
้พระเจ้า
สบายดี
ย
อวยพรเด้อ
แสงเอ
โดย้สาธุเนาะ
ยพระเจ้าอวยพร อืม
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ พวกเอาคุมหลังคาเพิ่นก็ลมพัดก็ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่าวแสนขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งทางครอบครัวของอ้ายคำใบพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเยี่ยมมายามเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ